สวัสดีครับวันนี้เราก็มาต่อกันใน ข้อ 31 ถึง 45 เรื่องของบัญชีผลิตกรรมสำหรับโจทย์ ข้อสอบในชุด เทอม 1 ปี 62 นะครับ ไอ้ส่วนนี้ก็คือคำถามแรกสำหรับข้อ 31 ถึง 35 ก็คือ นะครับบอกว่า บริษัทแห่งหนึ่งใช้ การตีราคาสินค้าคงเหลือโดยใช้ ข้อสมมติฐานว่า ค่าใช้จ่ายในการผลิตนั้นขึ้นอยู่กับค่าแรงงานทางตรงนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มีข้อมูลของตัวงานระหว่างทำปลายงวดกับ สินค้าสำเร็จรูปปลายงวดมาให้นะครับประกอบด้วยวัตถุดิบ แรงงานทางตรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิต 3 ส่วนนะครับทีนี้ ที่เขาเว้นว่างเอาไว้ก็คือตัวค่าแรง ก็คือ โจทย์ข้อนี้ก็คือสิ่งแรกก็คือถามหาว่า แรงงานทางตรงสำหรับตัวงานระหว่างทำ ตอนปลายงวดเนี่ยคือเท่ากับเท่าไหร่นะครับอันแรก จากนั้นก็มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ ให้งานระหว่างทำต้นงวดมา 25,000 ต้นทุนในการผลิตที่เกิดต้นทุนการผลิตที่เกิดขึ้นในงวด 28,000 แล้วก็สินค้าสำเร็จรูปปลายงวดต้นงวด 35,000 นะครับเพื่อที่จะให้เราหาตัวต้นทุนสินค้าที่ผลิตสำเร็จ แล้วก็ต้นทุนขาย ทีนี้เรามาดูก่อนว่าตัว ค่าแรงงานทางตรงเนี่ย ควรจะเป็นเท่าไหร่เรามาดูกันตรงนี้ครับ เราอาจจะใช้วิธีคำนวณเป็นอัตราส่วน สำหรับตัวโสหุ้ย เพื่อคิดเข้างานตาม เปอร์เซ็นต์ของ ค่าแรงงานทางตรงก็ได้อันนี้ก็คือถ้าหากเราคิดก็คือ อัตราส่วนคือ6 ต่อ 7.2 หรือก็ประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้ก็ เท่ากับ 1.2 ก็คือประมาณ2 1.2 แต่ทีนี้ถ้าหากจะ ให้สะดวกในการทำก็คือให้เรามองตรงที่ว่า ให้ตัวแรงงานทางตรงเนี่ยเป็น x นะครับ โดยวิธีการเทียบอัตราส่วนด้วยการคูณไขว้ เราจะพบว่า 7,200x จะเท่ากับ 6,000 คูณ 6,000 นะครับ ดังนั้น x ก็จะเท่ากับ 6,000 คูณ 6,000 หารด้วย 7,200 นะครับ ก็เท่ากับ ได้ค่า DL ตอนสำหรับงานระหว่างทำตอนต้นงวดเท่ากับ 5,000 นะครับอันนี้คือคำตอบแรก จากนั้น ถามหาข้อมูลของต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จคืออะไรครับ ในส่วนแรกเลยก็คือให้เรามองตรงที่ว่า ในรายการในงบดุลสำหรับ กิจการอุตสาหกรรมเนี่ยจะประกอบไปด้วย3ส่วนคือส่วนของตัว สินค้าสำเร็จรูป นะครับ ตัว งานระหว่างทำแล้วก็ตัว วัตถุดิบ นะอันนี้คือ3รายการหลักที่อยู่ในงบดุลของกิจการอุตสาหกรรม นะครับ ทีนี้ ในระหว่างงวดเนี่ย นี่คือตอนต้นงวด กว่าจะมาเป็นปลายงวดนะครับ การที่จะมาเป็น ปลายงวดได้เนี่ยก็คือหมายความว่า ตัว DM กับตัว Work in Process 2ตัวเนี่ย จะถูกนำมา ผลิตเป็นตัวสินค้า ด้วยการใส่ แรงงานทางตรงกับ โสหุ้ยการผลิตเข้าไปนะครับใน2ส่วนนี้นะครับ พอได้มาเป็น งานปลายงวดนี่ก็คืองานปลายงวดจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในปลายงวดก็จะประกอบไปด้วยวัตถุดิบที่เหลืออยู่นะครับวัตถุดิบที่เหลือ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือตัว งานระหว่างทำปลายงวด นะครับ อีกตัวนึงก็คือเราจะได้เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะครับดังนั้น เมื่อ ถามหาถึงต้นทุนสำหรับสินค้าที่ผลิตเสร็จเราจึงหมายถึงต้นทุนในส่วนนี้ นะครับ ต้นทุนในส่วนนี้ก็คือ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็จะประกอบไปด้วย งานที่เสร็จ สินค้าสำเร็จรูปตัวนี้นะ เราต้องการหาตัวนี้ก็คือหมายความว่าเรา จะคำนวณจากอะไรครับ DM DL OH ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ที่เราใส่เข้าไปจากนั้นเรา มาบวกด้วยตัวงานระหว่างทำต้นงวดแล้วก็หักออกด้วยตัวงานระหว่างทำ ปลายงวดก็จะเป็น ตัวต้นทุนของสินค้าที่ผลิตเสร็จในงวดนะครับ จากนั้น สินค้าที่ผลิตเสร็จในงวดเนี่ย เมื่อถูกนำมารวมกับต้นงวดก็คือสินค้าที่มีเพื่อจำหน่าย สินค้าที่มีเพื่อจำหน่ายจากนั้น หักออกในส่วนที่ยังไม่ได้ขายก็คือสินค้าปลายงวดดังนั้นต้นทุนขายก็จะคือส่วนนี้ นะครับ ก็คือ ต้นทุนขายก็คือตัวสินค้าที่ผลิตเสร็จในงวด บวกตัว สินค้าสำเร็จรูปณวันต้นงวดหักออกด้วยสินค้าสำเร็จรูปณวันปลายงวด อันนี้ก็คือ concept ที่ โจทย์ข้อนี้ถามดังนั้น เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วเราก็จะมาหาในตัว ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จทีนี้เราทราบว่า โจทย์บอกว่า มีงานระหว่างทำต้นงวดนะครับงานระหว่างทำต้นงวดมีอยู่ 25,000 งานต้นงวดตัวนี้มีอยู่ 25,000 นะครับ DMDLOH ก็คือตัว ของต้นทุนการผลิตที่เกิดขึ้นในงวด 28,000 ตัวนี้อีก 28,000 นะครับ ต้องเอามาบวกกันนะครับจากนั้น มีอะไรครับ งานระหว่างทำ ปลายงวด งานระหว่างทำปลายงวด5บวก8เป็น 14,000 มีงานปลายงวดอีก 14,000 ก็คือตัวนี้นะ ที่จะให้เราเอาไปหักออกนะครับ3อย่างก็คือเราก็จะได้ตัว ต้นทุนของสินค้าที่ผลิตเสร็จในงวดก็คือ 25,000 สำหรับ งานระหว่างทำต้นงวดบวกด้วย วัตถุดิบ แรงงานแล้วก็โสหุ้ยก็ที่เราเรียกกันว่าต้นทุนการผลิตในงวดอีก 28,000 จากนั้นหักออกด้วยตัว งานระหว่างทำ ว้าว งานระหว่างทำปลายงวดอีก 14,000 นะครับ ก็จะได้เป็น ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จเท่ากับ 39,000 นะครับ 39,000 คือต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จ นะครับเอา งานระหว่างทำต้นงวดบวกด้วยต้นทุนการผลิตที่เกิดขึ้นในงวดนี้ หักออกด้วยตัวงานระหว่างทำปลายงวดทีนี้ สำหรับต้นทุนขาย อย่างที่ได้เรียนเอาไว้ว่า ก็คือตัว สินค้าสำเร็จรูปต้นงวดซึ่งโจทย์ให้มามีอยู่ 35,000 ก้อนนี้ฮะ finish good ณวันต้นงวดนะ 35,000 จากนั้นตัว 35,000 นี้ ก็จะไปบวกด้วยตัว 39,000 คือกลุ่มนี้นะครับตัวนี้คือ 39,000 เอาไปบวกเข้าไปจากนั้นหักออกด้วยสินค้าสำเร็จรูปณวันปลายงวดก็คือ 3,000 บวก 6,000 บวก 7,200 9 16,200 นะครับ ก็จะเป็น 35,000 บวก 39,000 แล้วก็หักออกด้วย 16,200 นะครับ จะได้เท่ากับ 57,800 นะครับอันนี้ก็คือต้นทุนขายก็คือ ก้อนนี้ทั้งก้อนนะฮะ ที่ระบายเอาไว้ นะครับ อันนี้คือสำหรับโจทย์ข้อชุดแรกคือ 31 ถึง 35 ถัดมา ในข้อ 36 ถึง 41 นะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือเป็นเรื่องของ งบทดลอง ตัวรายการสินค้าก็ประกอบไปด้วยรายการวัตถุดิบรายการซื้อ ค่าวัตถุดิบทางอ้อมค่าแรงงานทางตรง ค่าแรงงานทางอ้อมค่าขนส่งขาเข้าเงินเดือนผู้จัดการโรงงานค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรค่าเสื่อมราคาเครื่องใช้สำนักงาน ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดในสำนักงานแล้วก็มีให้ มาคือรายการในงบดุลสำหรับส่วนของสินค้าคงเหลือนะครับสินค้าคงเหลือในบัญชีผลิตกรรมหรือสำหรับกิจการอุตสาหกรรมก็จะประกอบด้วย3รายการคืองานระหว่างทำ วัตถุดิบแล้วก็สินค้าสำเร็จรูปซึ่งอันนี้ โจทย์ให้มาครบหมดแล้วนะฮะตอนนี้ ทีนี้เขาก็ถามหาว่า ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จ เท่ากับเท่าไหร่นะอันแรก นะ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จก็ อย่างที่เราทำไปเมื่อข้อเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของรายการ งานระหว่างทำ ต้นงวด นะครับบวกด้วยรายการของ วัตถุดิบ แรงงานทางตรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิต จากนั้นหักออกด้วยตัวงานระหว่างทำปลายงวดนะฮะ ทีนี้ เรามาดูว่าวัตถุดิบ มียอดต้นงวดกับปลายงวดนั่นแล้วก็มียอดซื้อนั่นหมายความว่า เราต้องหาตัว รายการวัตถุดิบใช้ไปซะก่อนนะครับ รายการของวัตถุดิบใช้ไป วัตถุดิบใช้ไปก็จะประกอบไปด้วยรายการอะไรครับ รายการ ต้นงวดของวัตถุดิบ ก็คือ เท่ากับ 54,000 จากนั้นเราจะมาบวกด้วยรายการ ซื้อ สุทธิของวัตถุดิบในระหว่างงวด รายการซื้อสุทธิวัตถุดิบก็คือรายการ ซื้อ 600,000 บาท แล้วก็มีค่าขนส่งขาเข้า 61,200 นะครับ โอเคก็เท่ากับซื้อสุทธิคือ 612,000 ก็ได้เป็นรายการวัตถุดิบที่เรามีเพื่อใช้ 666,000 นะครับจากนั้นเราจะหักออกด้วย รายการวัตถุดิบปลายงวด วัตถุดิบปลายงวดก็คือ 64,000 64,000 นะครับ ก็เหลือเท่ากับ 600,000 กับ 2,000 นี่คือรายการของวัตถุดิบที่เราใช้ไปในระหว่างงวดนะครับ ถัดจากนั้นมาก็คือรายการของค่าแรงทางตรง ค่าแรงทางตรง ใน รายการให้มาก็คือ DL เท่ากับ 500,000 บาท จากนั้น ตัวค่าใช้จ่ายในการผลิต ค่าใช้จ่ายในการผลิตก็จะประกอบไปด้วยรายการอะไรบ้างก็คือค่าวัตถุดิบทางอ้อม 16,000 บาทนะครับ ค่าแรงงานทางอ้อม 80,000 เป็น 16,000 บวก 80,000 แล้วก็มี เงินเดือนผู้จัดการโรงงาน 70,000 ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร 10,000 โอ้โห 16,000 บวก 80,000 บวก 70,000 บวก 10,000 นะครับแล้วก็ อันนี้ครบแล้วเพราะว่าเรื่องของสำนักงานจะไม่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ ก็จะได้ยอดเท่ากับ 176,000 นะครับ ตัว โสหุ้ยเท่ากับ 176,000 ดังนั้นตัว ต้นทุนสินค้าที่ผลิตสำเร็จก็คือ ตอนนี้เรามีรายการค่าใช้จ่ายในการผลิต3รายการก็คือ DM DL OH ก็คือ รายการต้นทุนในงวด เพราะฉะนั้น ต้นทุนในงวดก็จะเท่ากับ DM 602,000 บวกด้วย DL 500,000 บวกด้วย OH 176,000 เท่ากับ 1,278,000 จากนั้นตัวต้นทุนในงวดเนี่ยไปปรับปรุงด้วย รายไปกระทบกับรายการ งานระหว่างทำ ต้นงวดและปลายงวดโดยเอา 1,278,000 เนี่ยมาบวกกับงานระหว่างทำต้นงวด บวกกับอีก 44,000 จากนั้นไปหักออกด้วยงานระหว่างทำปลายงวด ก็จะเท่ากับ 1,292,000 บาทนะครับอันนี้ 1,292,000 บาทตอบตัวเลือกที่3อันนี้ก็คือตัว ต้นทุนสินค้าที่ผลิตสำเร็จนะครับ 1,292,000 จากนั้นโจทย์ถามหาต้นทุนขาย ต้นทุนขาย ก็คือเราเอา ต้นทุนสินค้าที่ผลิตสำเร็จ นะตัวนี้แหละ ไปกระทบยอดกับรายการสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดกับปลายงวดด้วยการ เอาไปบวกเข้ากับสินค้าสำเร็จรูปต้นงวด 300,000 นะครับแล้วก็หักออกด้วยสินค้าสำเร็จรูปปลายงวด 520,000 นะครับก็จะได้เป็นรายการสุทธิ 1,072,000 นะครับ 1,072,000 ก็คือคำตอบสำหรับข้อ38กับ39ก็คือ นะครับต้นทุนขายคือสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดบวกด้วย สินค้าที่ ผลิตและเสร็จในงวดจากนั้นหักออกด้วยสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดที่เหลือจากการขายก็คือต้นทุนขายนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็ เสร็จไปอีกชุดหนึ่งทีนี้เขาถามว่า แล้วสินค้าคงเหลือปลายงวดมีค่าเท่าไหร่ สินค้าคงเหลือปลายงวดก็คือ สำหรับธุรกิจ อุตสาหกรรมก็คือตัววัตถุดิบ งานระหว่างทำแล้วก็สินค้าสำเร็จรูปซึ่งตรงนี้ โจทย์ให้มาแล้ววัตถุดิบงานระหว่างทำสินค้าสำเร็จรูปเราเอา3ยอดนี้มาใช้ได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือ ตัวรายการสินค้าคงเหลือณวันสิ้นงวด นะครับ ก็เท่ากับ 614,000 บาท นะครับอันนี้ก็ ถึงข้อ 41 นะถัดมา ในข้อ 42 ถึง 45 ก็มีการให้ข้อมูลอีกชุดหนึ่ง นะครับ โอเคครับ ทีนี้เขาบอกว่า สำหรับบริษัทแห่งนี้ เขามีข้อมูลก็คือวัตถุดิบทางตรงใช้ไป 5,500 ค่าแรงงานทางตรง 3,500 ค่าใช้จ่ายในการผลิต 7,000 นะครับอันนี้คือเป็นข้อมูล3อย่างซึ่ง ไม่สัมพันธ์กันนะครับอันนี้ก็คือเป็นคนละเรื่องกันทีนี้เขาถามว่า จาก ข้อมูลสินค้าปลายงวด วัตถุดิบ ประกอบไปด้วย 2,500 หน่วยซึ่งซื้อมาหน่วยละ5บาท นะครับวัตถุดิบซื้อมา 2,500 หน่วยหน่วยละ5บาทแล้วก็ วัตถุดิบตัวนี้ปัจจุบันมีราคาตลาดเท่ากับ6บาท แล้วก็ตัวงานระหว่างทำมีอยู่ 3,000 หน่วย นะครับ 3,000 หน่วยของงานระหว่างทำนี้ประกอบไปด้วยวัตถุดิบ หน่วยละ3บาทแล้วก็ แรงงานทางตรงหน่วยละ2บาท นะครับสินค้าสำเร็จรูปมีอีก 2,000 หน่วยประกอบไปด้วยวัตถุดิบหน่วยละ7บาทแล้วก็ค่าแรงงานทางตรงอีกหน่วยละ4บาท ทีนี้ให้ถามหาว่า มูลค่าของวัตถุดิบต้นงวดเป็นเท่าไหร่ วัตถุดิบต้นงวดก็คืออะไรครับ ปกติเราจะหาจาก วัตถุดิบ รายการ ใช้ไป รายการใช้ไปนะก็คือต้นงวด บวกซื้อ หักปลายงวดคือ วัตถุดิบ ใช้ไป ถูกไหมครับ ต้นงวดบวกซื้อหักปลายงวดเท่ากับใช้ดังนั้นเมื่อเรากระทบยอดกลับก็จะเป็นรายการใช้ ใช้ไปบวกปลายงวดหัก รายการซื้อ ก็จะได้เป็นรายการณวันต้นงวดนะครับ กระทบยอดกับรายการไหนที่เราเคยบวกก็เอามาหักรายการไหนที่เคยหักก็เอามาบวกก็จะเป็น วัตถุดิบใช้ไปบวกปลายงวดแล้วก็ หักรายการซื้อ ใช้ไปโจทย์บอกมาแล้วว่ามีอยู่ 5,500 โอ้โทษทีครับอันนี้ผมข้ามขั้นไป โอเค วัตถุดิบ ใช้ไปมีอยู่ 5,500 นะครับ ใช้ไปมีอยู่ 5,500 นี่คือใช้ นะครับจากนั้นเรามาดูว่าปลายงวดนะครับ ปลายงวดมีอยู่ 2,500 หน่วย นะครับราคาหน่วยละ 5 บาท ก็เป็น 12,500 นะครับนี่คือ รายการที่คงเหลืออยู่ณวันปลายงวด นะครับ รวมกันได้เป็น 17,500 สำหรับวัตถุดิบเนี่ยการตีราคาสินค้าคงเหลืออย่างที่เราเคย ศึกษากันมาแล้วก็คือเราจะใช้ราคาทุนหรือราคาตลาดที่ต่ำกว่าเป็นเกณฑ์ ในการบันทึกแล้วก็จะใช้ ราคานั้นเป็นยอด ยกไปสำหรับงวดถัดไปนะครับ เราจะบันทึกด้วยราคาทุนหรือราคาตลาดที่ต่ำกว่าแล้วก็ใช้ราคานั้นเป็นยอดยกไป นะครับดังนั้นในกรณีนี้ก็คือ ราคาทุนต่ำกว่าราคาตลาด เราก็จะใช้ราคาทุนก็คือ หน่วยละ5 บาท 2,500 หน่วยก็เป็น 12,500 จากนั้นหักออกด้วยรายการซื้อ หักออกด้วยรายการซื้อนะครับ ทีนี้รายการซื้อ โจทย์ไม่ได้ให้มานะครับก็เท่ากับว่า รายการวัตถุดิบต้นงวดเท่ากับ 18,000 นะครับเท่ากับ 18,000 ก็จะแสดงให้เห็นว่ามีการเบิกใช้ น้อยมากหรือแทบจะไม่ได้มีการผลิตเลยในงวดนี้โดยส่วนใหญ่ก็คือหมายความว่า ตัว วัตถุดิบทั้งหมดไปแฝงอยู่ในตัวงานระหว่างทำตั้งแต่ต้นงวดแล้วนะครับแล้วก็มีการผลิต ที่ต่ำนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่า วัตถุดิบ ต้นงวดเท่ากับ 18,000 จากนั้นข้อ สุดท้ายก็ถามว่า แล้วมูลค่าของงานระหว่างทำปลายงวดเท่ากับเท่าไหร่ มูลค่าของงานระหว่างทำปลายงวดงานระหว่างทำปลายงวดมีอยู่ 3,000 หน่วย นะครับ 3,000 หน่วย ทีนี้ใน 3,000 หน่วยนี้ประกอบไปด้วย วัตถุดิบนี่คือ งานระหว่างทำมีอยู่ 3,000 ชิ้นนะฮะ 3,000 ชิ้น ใน 3,000 ชิ้น 3,000 ชิ้นนี้คือมีการเอาวัตถุดิบเข้าไปใช้แล้ว บางส่วน วัตถุดิบอยู่ที่หน่วยละ 3 บาท นะครับค่าแรงงานทางตรงอยู่ที่หน่วยละ 2 บาท แล้วก็ทีนี้ส่วนที่เราขาดหายไปก็คือตัวโสหุ้ย ตัวโสหุ้ยคิดยังไง ตัวโสหุ้ยเราจะมาดูจากอัตราส่วน ของการใช้ตรงนี้ในโสหุ้ยคิดเข้างานก็คือ จะเห็นว่า ค่าแรงงานทางตรง 3,500 ค่าใช้จ่ายในการผลิตเท่ากับ 7,000 ดังนั้นหมายความว่าอัตราส่วนคือ 1:2 ดังนั้น เมื่อ DL 2 บาท ดังนั้น OH ก็จะเป็น 4 บาทนะครับ ดังนั้นต้นทุน ของงานระหว่างทำ ปลายงวดที่เราคิดสำเร็จจากต้นทุนมาตรฐานตรงนี้ก็คือเท่ากับ 9 บาทต่อหน่วย ดังนั้นมี 3,000 หน่วยก็คือ 27,000 บาทนะครับ อันนี้ 27,000 บาทในตัวเลือกไม่ปรากฏก็ให้เราตอบเป็นข้อ 5 นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับส่วนของบัญชีผลิตกรรม หรือบัญชีเกี่ยวกับ กิจการอุตสาหกรรม อันนี้ก็จะ เป็นแบบ ที่เราเรียกกันว่าการใช้วิธีการคิดต้นทุนสินค้าแบบ absorption นะฮะอันนี้ก็คือจะไม่มีการแยกตัว โสหุ้ยว่าเป็น ผันแปรหรือคงที่นะฮะก็คือ คิดเข้าในงานทั้งหมด คิดเข้าชิ้นงานนะครับ เพราะว่าในลักษณะของการ ทำบัญชีต้นทุนแบบนี้ การคิดต้นทุนแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการคิดโดย ยึดเอาตัว โสหุ้ยทั้งหมดเป็นตัวต้นทุนผลิตภัณฑ์เป็น product cost เพราะนั้นเราจะคิดเข้าไป ตรงๆ ไม่จำเป็นต้องไปแยกเป็น รายการ ต่องวดหรืออะไร เพราะว่า ธรรมดาแล้วการบันทึกต้นทุน จะมี 2 ลักษณะคือเป็น absorption costing กับ variable ส่วนของ absorption เนี่ยเราจะคิดกันในลักษณะที่เรียกว่า ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ย จะเป็นตัว product cost ทั้งหมดนะเป็นต้นทุนผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะแตกต่างจาก variable cost ที่จะให้ตัว ค่าโสหุ้ยเนี่ย ในส่วนที่เป็นคงที่จะถูกผลักไปเป็นต้นทุนของ งวดนะฮะ ซึ่งจะได้ ต้นทุนที่ไม่เท่ากันนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องของตัวตั๋วเงิน นะครับตั๋วเงินก็อีก15ข้อก็จะครบสำหรับ ส่วนของข้อสอบวิชา 1102 นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ